สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 3 กับวันที่ 4 สิงหาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP 2 กับ 5 6 กับ 9 20 21 25 26 29 90 92 93 95 96 98 392 926 659 896 จับคู่ก็2552 6996 5995 2662 เนาะ260 264 268 591 593 595 597 เนาะ เลขคู่เลขคี่เนาะ ต่อไปดาวโจนส์1กับ 4 2กับ 5 20 21 24 25 28 29 50 51 52 54 55 58 59 251 142 245 549 จับคู่ก็1441 2552 4554 1221 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทั้งสองแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ